เสียงครวญครางยามวิกาลจากบึงคลองหลวงยังคงหลอกหลอน วินัยเพิ่งย้ายมา แต่เรื่องเล่าผีตายทั้งกลมก็กระหึ่ม เธอจมดิ่งในบึงพร้อมลูก เชื่อกันว่าดวงวิญญาณยังวนเวียนรอแก้แค้น คืนแล้วคืนเล่า วินัยได้ยินเสียงสะเอื้อนแว่วจากผืนน้ำเย็นเยียบ ความรู้สึกถูกจ้องมองรุนแรงขึ้น ทำไมต้องทำกับฉัน ชาวบ้านเล่าว่า หญิงสาวถูกคนรักผลักลงบึง ทิ้งเธอและลูกเผชิญความตาย ลมหนาวพัดโชย กลิ่นสาบสาง วินัยเห็นเงาร่างคล้ายผู้หญิงอุ้มท้องยืนอยู่ริมบึง ลูกของฉัน ใครพรากไป เสียงเล็กๆ กระซิบ มันเย็นยะเยือก ราววิญญาณกำลังเรียกร้องหาความยุติธรรม ทันใดนั้น ร่างโปร่งแสงปรากฏชัดขึ้น ผิวซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำจ้องตรงมาที่วินัย แกต้องรับรู้ ผีสาวชี้นิ้ว สั่นเทาไปยังฝั่งตรงข้าม ราวชี้เป้าหมายความแค้นที่ยังหลบหนีไม่พ้น วินัยตัวแข็งทื่อกับภาพตรงหน้า เขารู้แล้วว่า ผีตายทั้งกลมที่บึงคลองหลวง ไม่ได้รอแค่คนรักเก่า แต่เธอรอใครบางคน เพื่อชดใช้กรรมที่ก่อไว้ในความมืดมิดนั้น